วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านไปชมงานหัตถกรรมฝีมือของเด็กม หก กันนะครับ ว่างานหัตถกรรมที่เราจะไปทำกันในวันนี้ครับ ไปทำที่ไหนครับคุณอ๋อง
ไปทำที่คลองบางไผ่ครับ
มึงก็ทำแค่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปที่เอ่อคลองตลาดคลองบางหลวงใช่ปะ
อ๋อใช่
เป็นตลาดเออเป็นตลาด
เป็นตลาดคลองบางหลวง วันนี้เรามีผู้ร่วมชีวิตของเรากี่คนครับ
มี
โอ้ย
เยอะเยอะเยอะตอนตอนนี้เยอะเยอะมากตอนนี้เยอะมาก
เยอะเยอะไอ้เหี้ยนับตีนด้วย
มีประมาณสิบเอ็ดคนครับผม
โอ้โหไอ้สัตว์นับตีนด้วย
แต่ว่าตอนนี้ยังมาไม่ครบองค์ประชุมนะครับ
เรา
สวัสดี
เหลืออยู่
ต้องทำโทษคนมา
ครับ
ประมาณ
สายนะ
ใช่
เราต้องทำโทษคนมาสาย
กำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำโทษคนมาสายยังไง เราต้องปล่อยให้เขาอะไปคลองบางหลวงคนเดียว แล้วเราก็ไปกันเลย
<laughs> ถ่ายรูป ยิ้ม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  โอเคหนึ่งสองสามอ่า อันนี้คือวิดีโอ
กูก็อ่านแล้วก็อ๋อมันต้องมาฝั่งนี้
อันนี้คือสีหน้าของคนมาสายครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
รอแม่งไอ้เหี้ย
ไม่ผมรอฝั่งนู้นไงกันไม่ตรงไง
อ่า
ผมก็รอตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแล้วเหงาเหงาเลย
โอ้ อันนี้คือความผิดผมที่พวกผมมารอฝั่งนี้
ใช่ ใช่ครับความผิดคุณเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็กูเดินวนประมาณประมาณสิบนาทีอ่ะ
รู้สึกไงครับที่ให้เพื่อนต้องรอประมาณเอ่อครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ดีครับก็เพื่อนจะได้พักพักพักผ่อน
อ๋อ
รอแม่งไอ้เหี้ย แม่งพิมพ์มาบอกว่าสิบนาทีแบบแม่งมายี่สิบนาที
สวัสดีครับ
ครับ
ไหนไหนพูดหน่อยทำไมวันนี้ถึงไปด้วยไม่ได้
มีธุระครับมีธุระต้องไม่ทำงาน
ทำงานอะไร
ก็เปิดบัญชี
บัญชี บัญชีม้าเปล่า
นั่นแหละ
ฝากด้วยนะครับครูดวงกมลให้ศูนย์คะแนนครับ
Meanwhile.
ตอนนี้เราก็ถึงเดอะมอลล์บางแคเป็นที่
แล้วไปไหนต่ออะไรนะ
แม่ง
เรียบร้อยแล้วนะครับผม
แก่มากครับจะมองบางแค
จากบางแคนี่เดี๋ยวเราเดินไปคลองบางหลวงเลยนะครับ ไม่ไกลครับ
โอ้โหสั่น
แค่ประมาณแบบสิบกว่าโลครับผม
โอ้โหอยู่ใกล้บ้าน
สวัสดีครับ
นี่วันนี้ลูกพี่ปามาทำอะไรครับ
มาเที่ยวเล่นครับ
เย้ วันนี้พกหนังสือคณิตมาปะ
ฮะไม่วันนี้ปล่อย
เอ้ยวันนี้ปล่อยเหรอ
เออวันนี้ปล่อยไม่เรียนแล้ววันเนี้ย
เฮ้ย
ไอ้เนิร์ดอยู่ไหนวะ
เออไอเนิร์ดที่ไหนวะ Who is nerd
ให้มันตามมาแล้วกันมึงแปะหน้ามันก็ได้สักที่หนึ่งในคลิปอ่ะ
เดี๋ยวกูแปะหน้าไอเนิร์ดไว้ตรงนี้
เออ
ตรงนี้
แปะตรงนี้
เออแปะตรงนี้รักมึงนะเว้ยเนิร์ดรักมึงนะเว้ยมึงจะอยู่ในใจกูเสมอ อะไรอันนี้อันนี้คือชี้ให้ดูว่า
มาแล้ว มามาแล้ว
วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศตลาดน้ำคลองบางหลวงว่าเป็นยังไงนะครับ ยังน่าเดินอยู่ไหม
ก็แอบไปหนีไปถ่ายคนเดียวอ่ะ
อะไรบนอะไร
คุณเอาคอนเทนต์คนเดียวเลยอ่ะแล้วผมอ่ะ
อยู่แล้วผมมาแนวเอาคอนเทนต์คนเดียว ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าคลอง
เราเดินเข้าไปกี่โลครับเนี่ย
ประมาณสิบโลได้อะ
อุ้ยเราเวอร์ไป
เจอคนแอบอู้ละหนึ่งก็คือ เขามาถ่ายคลิปอะไรกัน
ไม่ไหวแล้ว ไปโรงพยาบาลไหม
เออกูอยากเข้าโรงพยาบาลพอดีเลยเนี่ย คนอะไรไม่โคตรเท่อะขนาดเดินยังเท่อะ เยโดเย เดินยังเท่อะ
อะไร
<laughs> คนอะไรวะมันเดินอย่างเท่เลย
เหมือนแบบ พระเอกฮ่องกงไหนนะ
เย้
รองเท้าใครวะ
เฮ้ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ใส่ซาก
ครับวันนี้ก็อยู่กับใน ซอยเปลี่ยวๆไม่มีคนเลย
ซอยเปรี้ยวๆ
เพราะว่าเหลือแต่กระดูกคนทั้งหมดแล้ว
เฮ้ยเอ้าทำไมเหลือแต่กระดูกคนนะ
อืมอาจจะมีวิญญาณร้ายซ่อนอยู่ในที่นี้ ผมเชื่อว่า มันอาถรรพ์ ผมว่าที่เนี่ยคือ
วิญญาณไหล
werewolf ผมไม่น่าทักเลย werewolf เห่าข้างหู
Werewolf Werewolf ตอนกลางวันเหรอ ตื่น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 ตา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 นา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  ตาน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 าเตา
ทำไมต้องมีเพลงด้วยเฮีย เฮ้ยรองเท้า
ดาว เฮ้ย
ผมอยากได้รองเท้า โอ้ย
เฮ้ย
ดึงออกมา
เฮ้ย
รองเท้าอยู่ในมือเฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนสี ไปตัดให้กูด้วย
ป้า อ๋อ
เราถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่
ตลาด
ตลาดน้ำคลองบางหลวง นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ก็ ก็จะเป็นบรรยากาศที่เหมือนมาช่วยเขาเปิดร้านนิดนึง ครับตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่เพื่อนๆเรากำลังจะ
วางแผน
ออกแบบในการทำงานศิลปหัตถกรรมครั้งนี้นะครับ เรามาเจอกับจิตรกรรมตัวน้อยของเราสองคนครับ วันนี้ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติพับกบ
ตอนนี้กำลังหารูปวาดอยู่นะครับวาดปฏิทิน
นี่เราจะวาดปั๊มบางจากวาดที่ออกเนี่ย
นี่ครับ ชมหน้าศิลปินของเรา
เรากำลังจะวาด
นะครับผม แล้วก็เตรียมลงมือละ
เป็นไงทีม โคตรสวย ระหว่างที่มึงระบายสีคนอื่นเขาได้กำไรอะ
ฮะ
ระหว่างที่มึงระบายสีคนอื่นเขาได้กำไรหมดเลย
กูขาดทุนเหรอ
มึงขาดทุน
เฮ้ยมันน่าทำไมกูขาดทุนไงไอ้เหี้ยภูเก็ต
หลังไอ้เนี่ยหลังวัดสมเกียรติ
เดี๋ยวกูไปนั่งลงตรงไอ้เนี่ย สะพานอ่ะ สะพาน ตรงวัดแพรกอ่ะ
ตรงวัดแพรก
พายเข้าเทพดินเลย
มันจะเข้ายังไงวะ
พายเรือพายดินไหน อันนี้เป็นงาน ของผู้ชาย งั้นเรามาดูภาพนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราเลือกลูกปัด กันเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมานั่งร้อยกันแล้ว อันนี้เพ้นสีนะคะ เราจะเริ่มทำกันแล้วนะคะ เราไปดูกันตอนทำเลย ใส่ไว้ อืม อุ้ย
เขาบอกเพลงแจยากเลย
รออะไรอ่ะ
ทฤษฎีมันยาก
ทฤษฎีธรรมดาว่ายากแล้ว
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่ออะไรนะ
Vlog
เออ vlog เออ
Vlog วันเดย์วิดกลุ่ม
กลุ่ม
อะไรก็ไม่รู้
เออกลุ่มอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับก็ได้งานอะไรมาบ้างครับเนี่ย
เป็นสี
ว้าว
กำไรข้อมือ
ว
แล้วก็ไก่
ไก่ไก่ครับ ว้าว ว้าว
อันนี้ครับ ผู้ชายมีกี่คนครับ หนึ่งสองสามผู้ชายมีหกทำหกคนเลยครับผม
ว้าว อ่ะตัดไปตอน insert ตัดไปตอน insert ปึ๊บ อ่า
วันนี้นะคะเราก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โคตรยูทูบเบอร์